เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะที่สุดในโลก เพลงนี้ไม่เดินตามก้นฝรั่ง ไม่ได้ให้ฝรั่งผูกเนคไทผูกคอและลากให้เดินตามจังหวะ เพลงนี้เป็นเพลงอมตะและเป็นเพลงโลกุตระโดยแท้จริง ศิลปะต้องไม่ลอกเลียนแบบใคร ศิลปะต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง ไปฟังเพลงนี้กันเลยครับ พี่นางเอ๋ย พี่นางเอ๋ย พี่ พี่ไม่ได้ดักเจ้า พี่น้องเอ๋ยพี่ไม่ได้รักเจ้า พี่รักแต่น้องพราวคนเดียว พี่น้องเอ๋ย พี่ไม่ได้รักเจ้า
พ่อพ่อพ่อทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมแต่งตัวเหมือนผีบ้าจังเลย แม่เรียกให้ไปซักผ้า
อ้าวเหรอลูก